โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kaddafee นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรายการบังทัวร์ไทยอีกแล้วนะครับผมที่ที่ผมมาก็คือ พัทยาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหคนไทยคิดอะไรไม่ออกก็พัทยาบางแสนหัวหินนะครับผมเอาง่ายๆคือมีจุดประสงค์ที่เรามาพัทยาในวันนี้เนี่ยมันมีงานจุดพลุครับผมจุดพลุแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากมาดูพลุนะครับผมในวันเสาร์นี้นะครับผมก็เลยวางแผนว่าจะมาพัทยาอีกทีนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเดี๋ยวเราจะกำลังเข้าที่พักนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่พักให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างห้องเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้อง โอเคครับหลังจากที่เราเข้าห้องพักกันเรียบร้อยแล้วเราก็สลบนิ่งเลยครับผมตอนนี้กำลังจะออกไปกินข้าวนะครับผมกินข้าวข้างนอกแล้วก็จะไปดูพลุที่งานประจำปีกันนะครับผมของพัทยานะครับผมเดี๋ยวเราตามไปกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับผม สรุปมากินอะไร สรุปกินอะไร สรุปกินอะไร
อ๋อ
ตีลาบแซ่บเหรอ ฮะ
ตีลาบแซ่บ
นี่ครับตีลาบแซ่บ เจ๊งแล้วมั้งเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ข้าวไก่แซ่บ อันนี้ข้าวอะไรอ่ะข้าวอะไร
หมูกรอบ หมูหน่อไม้ รสชาติมันต้องเหมือนต้มยำที่พี่กิน
สุดจริงๆกินข้าวเรียบร้อยนะครับผมกำลังเดินทางไปดูพลุ กันต่อไปดูพลุกันต่อใช่ไหม ตอนนี้นะครับผม กำลังเดินไปดูพลุนะครับผมเดินเท้าเปล่าเพราะว่ารถติดมาก ระยะทาง2 กิโลกำลังเดินไปนะครับผมได้ยินเสียงพลุไหมครับโอ้โหเสียงพลุดังดังลั่นทุ่งอ่ะเป็นไงครับผมเสียงพลุ อยากไปดูพลุไหม ไม่อยากอ่ะอ้าวทำไมอ่ะ
ไหนบอกรถติดไง ไหนบอกรถติดไง
ไหนบอก Google Map บอกรถติด
ไม่มีรถสักคัน
รถแทบไม่มีเดินเท้าเปล่าได้บรรยากาศไง ไม่ชอบเหรอ
เหงื่อเริ่มแตก
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ชายหาดเลยครับผม โอ้ จุดกระหน่ำ summer sale เดี๋ยวไปถึงชายหาดถ่ายให้ดูอีกที เป็นไงชอบปะ ชอบปะ เสียงอย่างลั่นน่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
สวัสดีครับ หลังจากเมื่อคืนก็ดูพลุเสร็จก็กลับมา ทำนู่นทำนี่ แล้วก็หลับกัน <laughs> นิ่งเลย นะครับผม ทำกิจกรรมนู่นนี่ก็หลับกันสลบเลย ตอนนี้เพิ่งตื่น แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกันต่อไหม ดูว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อ เดี๋ยวจะบอกตลอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อน
ตอนนี้ก็อาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็คงไป เช็คเอาท์แล้วก็ไปหาอะไรกินต่อกินข้าวอะไรอย่างนี้ ไปต่อเลยครับ ไปมาต่อกันที่เอาท์เลทพัทยานะครับผม มาซื้อเสื้อให้ father ใช่ไหม ของขวัญวันเกิดจากลูกหยี ใช่ปะป้าเขาดูคลิปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกเสื้อกันเลยครับ จะมาซื้อเสื้อลาคอสเจอคอคอไดแทน <laughs> เป็นไปได้ จะไปเลือกเสื้อให้ father กันเลย
จ่ายแล้วเหรอ
ราคาไม่แพงด้วย ได้แล้ว
ทำจริง
590น่าจะซื้ออันนี้ให้นะครับ
จะเอาคู่ขาว
เพราะฟ้าชอบสีดำ
เสื้อม่วง ได้ปะ
ทำมืดๆแบบว่าสีเดียวสวยๆ นี่น่าจะโอเคโอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
ถ้าได้เอา
เสร็จแล้วก็ตัดไปอีกทีน่าไปกินข้าวเลยโอเคครับไปแล้ว สรุปแล้วซื้ออะไรให้ father อาจาก
เสื้อลาคอส
อ๋อ นี่ ตอนแรกจะซื้อโปโล แต่เหมือนกับว่า Lacoste จริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามียี่ห้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่ Lacoste นะครับ แต่มันเป็นโลโก้ Lacoste เลยชื่อว่า นี่ ชื่อ Crocodile ได้ไงวะแม่งเกือบหลงซื้อแล้วอ่ะ
น่ารัก
โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อเลย เออ <laughs> ขี้อวดว่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วนะครับ มื้อสุดท้ายสำหรับทริปนี้ ก็อยู่กันที่ร้าน ครัวทองอาหารตามสั่งเป็นร้านง่ายๆ ราคาไม่แพงริมทะเลนะครับผม เออ รออาหารนานแค่ไหนแหละ
ครึ่งวัน
<laughs> ก็เรื่องจริงเหรอใช่ไหม เออ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรออาหารกันต่อเลย แล้วเดี๋ยวอาหารมาถ่ายดูอีกที
มาแล้วนะครับ หลังจากที่รอมา1 ชั่วโมง กว่า
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะ กลับบ้านกันแล้วนะครับผมจบทริปพัทยาหลังจากดูพลุเมื่อคืนนะครับผมลากันไปโดยบรรยากาศสวยๆริมทะเลกันเลยนะครับผมครับเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดอะไรก็ต้องโอ้โหด้วยนะครับผมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม